ใช่มันไม่ใช่กลิ่นเนี้ย
เป็นอะไรเจ้าเป็นอะไรเนี่ยมะขิน
ใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย
เบสตัน
อะไรนะ
ยี่ห้อเบสตัน
ไม่รู้จัก
เป็นน้ำหอมฝรั่งเศส ทำไมเจ้าเป็นอะไร
ทำไมเหม็นอย่างเงี้ย
อืม พี่เดินไปไหนนี่ผู้หญิงบอกว่าหอมทั้งนั้นเลยมีแต่เจ้าคนเดียวที่บอกว่าเหม็น
เย้ เหม็นน่ะ
เจ้าเป็นอะไร
เออแต่ช่วงนี้อาการแปลกๆประจำเดือนไม่มาเลยสามเดือนแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอ
มะขิน เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
มีข่าวดีจะบอก
จะมีข่าวดีจะบอกพี่
ก็ตอนนี้ที่รอบเดือนไม่มาสามเดือนก็เพราะว่ามะขินเนี่ยท้องแล้วนะสิ ดีใจไหมจะไม่ใช่คนแล้วนะ
พี่เป็นสไปเดอร์แมนหรือไงมะขิน
เป็นพ่อคนไงจ๊ะ
จริงๆแล้วชีวิตคู่ พอมีลูกมาอีกคนหนึ่ง มันก็คือชีวิตคู่ที่อบอุ่นที่สุดแต่ด้วยตอนนี้พี่ก็ยังไม่สบายใจ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ พี่ก็มีความจริงจะบอกเจ้าอยู่หนึ่งอย่าง ว่าพี่เนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา พี่เป็นยอดขุนพล ให้นามว่าขุนพลไกลลาศจ้ะ
เป็นแค่ขุนพลเองเหรอ
อ้าว นี่ไปไหนมาไหนคนก็ต้องนิยมชมชอบว่าพี่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาพี่เป็นยอดขุนพลพี่มียศมีตำแหน่งอนาคตในเบื้องหน้าลูกจะต้องเป็นลูกของขุนพลมันก็ดีอยู่แล้วไงมะคิน
โธ่ มียศแค่ขุนพลทำเป็นเอามาอวด มะขินจะบอกอะไรจะบอกความจริงอะไรให้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมะขินไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาและก็ไม่ได้ชื่อว่ามะขินด้วย
จะชื่ออะไร
แท้ที่จริงแล้ว มะขินน่ะ ชื่อจริงๆว่าสุรัตวดีเป็นราชธิดา แห่งแผ่นดิน เมาะลำเลิง
สุรวดี
สร้างความตกใจและก็เสียใจ
ตกใจนะสิ
ให้กับขุนพลไกรลาศมิใช่น้อย เมื่อรู้ว่าเมียรักของตนคือองค์หญิงสุรัตวดี ที่พระองค์ท่านทรงบดินราชัน
เป็นอะไรหรือเปล่า
ให้มาตามตัว
ทำไมถึงต้องร้องไห้ด้วย
เออ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
พอดีว่า ผมมันเข้าตาพี่จะรอพี่ตรงนี้สักครู่นะ จุดใต้ตำต่อ พระองค์ท่านทรงบดินทร์ได้สั่งให้มาออกมาตามหาสุรวดีกลับสู่เมืองหลวง สุรวดีคือพระผู้มั่นของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านสั่งเอาไว้ ห้ามมองหน้าห้ามถูกเนื้อต้องตัว หากมาแม้ข้าพเจ้าขัดคำสั่งมีโทษถึงประหารชีวิต แต่ด้วยตอนนี้สุรวดีตกต้องเป็นเมียของข้าพเจ้าขุนพลไกรลาศ จะทำยังไงได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงแล้วก็ เห็นที่ความรักครั้งนี้ ของข้าพเจ้าไกรลาศ มันคงต้องแตกสลายแน่ๆสุราวดี
ทำไมคุยคนเดียวนานจัง
ความรักอันสดชื่นหอมหวาน กลายเป็นน้ำผึ้งขมเสียแล้ว
นี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะถึงแม้ว่าพี่เนี่ยจะมีตำแหน่งเพียงแค่ขุนพล และหญิงเนี่ยเป็นถึงสุรัตน์องค์หญิงสุรัตน์วดี แต่ความรักเนี่ยมันไม่มีชนชั้นวรรณะและที่สำคัญเรากำลังจะมีพยานรักด้วยกันด้วยอย่าคิดมากเลยนะ
เก้าของฉันไม่คิดมากหรอกพระเจ้าค่ะ เก้าของฉันว่าความรัก มันไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ หากว่าแม้ว่าเราคนเราจะรักกัน เราก็รักกันได้ แต่ด้วยตอนนี้เก้าของฉันรู้สึกเหนื่อยล้า นอนเถิดสุรวดี วันรุ่งพรุ่งนี้ต้องออกไปทำงานอีกนอนก่อนนะ
อืม แล้วทำไมอ่ะรู้ว่าหญิงเป็นใครแล้วทำไมถึงนอนไกลจังอะวันเนี้ย
ก็นอนใกล้ๆไงไม่ไงนอนใกล้แล้วล่ะนอน
ปะหลอกเมียรักสุรัตวดีให้หลับนอน ตั้งแต่หัวค่ำวันนี้ ในใจของคุณพลไกรลาศ ยังคำนึงอยู่ว่าภารกิจของตัวเองต้องมาพังเพราะตัวเองแท้ๆคำสั่งไม่เป็นคำสั่ง ใช้หัวใจเรียกร้องความรัก
พอเริ่มมีรัก
เขาจะตัดสินใจครับ
ครั้งแรก หัวใจ ก็ แตก สลาย เราต้องโยกย้าย ออกจากเหย้า เพราะความรักเรา โชคร้าย เธอเป็นคู่มัน องค์ทรงบดินทร์ เราต้อง ตัดสิน สุรวดี เธอไม่คู่ควร กับพี่ ความรักครั้งนี้ ยอมพ่าย มาเจอ จุดใต้ ตั้มต่อ ถ้าขืนไป ต่อ ต้องตาย กระหม่อมฉันไม่สามารถอยู่ได้ เป็นคำสั่งของพระพระองค์ท่านทรงบดินทร์ มันคือหน้าที่ของกระหม่อมฉันให้พาสุรวดีกลับสู่แผ่นดิน แต่กระหม่อมฉันทำลายสิ่งนั้นไป กระหม่อมฉันขอโทษ โอกาสหน้ามี ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสองคนมารักกันนะสุรวดี
ถ้าหากเรื่องนี้รู้ถึงหูของพระองค์ท่าน
พี่ ลาก่อน
ทรงบดีความตายเท่านั้นที่จะมาถึงตัวดังนั้นแต่ปัญหาความรักแต่ปัญหาความยุ่งยากจะเกิดขึ้นวันข้างหน้า ขุนพลไกรลาศตัดสินใจ